านนี้นะครับมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ท่านตั้งใจที่จะมาเล่าเรื่องนี้ทุกอย่างให้กระจ่างชัดขึ้นส่วนท่านจะมานําเสนอเรื่องอะไรเนี่ยแล้วเรื่องราวนี้จะน่าสนใจแค่ไหนเชิญติดตามรับชมรับฟังกับท่านดรมดครับ สวัดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมผมผมดดอร์มดเท็ดครับ <laughs> วันนี้ผมมีนิทานระดับตำนานของตลาดทุนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ <laughs> ถ้ามันไปสอดคล้องกับบุคคลไหนหรือองค์กรไหนผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่ามันเป็นนิทานนะครับผม <laughs> แค่เริ่มเล่าผมก็เริ่มหนาวว่าผมจะโดนฟ้องไหม นะครับผมประเทศนี้ยิ่งเป็นประเทศที่พอพูดความจริงก็จะโดนฟ้องกันได้ง่ายๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกันละครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ครับมีนักธุรกิจสามคนนักธุรกิจคนแรกเป็นลูกเจ้าสัวมีความพร้อมทั้งชื่อเสียงและเงินทองในแวดวงไฮโซนักธุรกิจคนที่สองครับเป็นซีอีโอมีความเชี่ยวชาญในด้านการบริหารธุรกิจคนที่สาม เป็นนักกฎหมายครับมีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายธุรกิจสามคนนี้มีบ้านใหญ่ๆมีรถหรูๆแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่มีเหมือนกันเนี่ยคือคำว่าพอครับสามคนจับมือกันวางแผนปล้นตลาดทุนไทยอย่าไปคิดภาพคนใส่อโมงถือปืนวิง่งเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์นะครับไม่ใช่ครับไอ้พวกนี้มันร้ายกว่าน,นั้นเยอะมันเริ่มจากการที่ลูกเจ้าสัวเนี่ย ไปก้านซื้อบริษัทบริษัทที่ซีอีโเขาบริหารแล้วขาดทุนนะครับไปกว้านซื้อมาอพอกว้านซื้อมาเสร็จก็ยัดเข้าตลาดหุ้นทางรัฐเรียกได้ว่าซื้อบริษัทที่ไม่มีความเคลื่อนไหวด้านตลาดทุนเนี่ยมาครอบกิจการของบริษัทมันอีกทีหนึ่งพอถ่ายโอนเสร็จสับก็เปลี่ยนชื่อซะใหม่เป็นกระตากคอร์ปอเรชั่น <laughs> <laughs> ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมถึงเป็นนิทาน เพราะคดียังไม่สิ้นสุดสุดด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นทุกท่านทั้งหลายช่วยผมด้วยนะครับผมกระตากคอปอเรชันเนี่ยกว้านซื้อบริษัทเหล่านี้ไปเยอะมากขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่ามีออปชันเต็มพอร์ตโอ้โหคราวนี้ดูดีมีสตอรี่พอมีสตอรี่นักลงทุนเห็นเออบริษัทนี้ผลประกอบการดีดูดีก็เข้าซื้อหุ้นกระตาก ไม่นานก็มีธนาคารดังๆครับมีกองทุนตัวใหญ่ครับเข้ามาเล่นด้วยไม่พอยังจ้างบริษัทตรวจสอบบัญชีระดับโลกประทับตารับหลอใไ้โอ้โหคราวนี้ภาพลักษณ์สวยหรูงดงามไปหมดภาพลักษณ์ที่สวยหรูและงดงามเหล่านี้แหละครับเป็นกับดักกระตาคอปเปอเรชั่นทำการซื้อขายปลอมออกบินปลอมไม่ได้ส่งสินค้าจริง กระตาคอ r เปอเรชันใช้บริษัทในเครือของเขาทําแบบนี้มาเป็นปีแต่จ่ายแวตจริงให้กับสังกรหกร้อยล้านบาทจึงไม่โดนตรวจสอบครับแต่หากซูมเข้าไปในตัวเลขเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าอะไรปลอมได้ปลอมหมดครับงบประมาณเงินเดือนพนักงานไปจนถึงรายได้บริษัทสัตว์ตัวเองก็ยังปลอมครับแต่คนโกหกครับคุณผู้ชมครับโกหกครั้งที่หโกหกครั้งที่สองสุดท้ายพอโกหกต่อไปเรื่อย ก็ก้าวไม่ผลความจริงครับสะดุดล้มลงแต่เขาไม่ได้ล้มลงบนพื้นครับล้มลงบนนักลงทุนรายย่อยทั้งหลายที่ไปเชื่อพวกเขาเสียหายกว่าสามหมื่นล้านบาทสามนักธุรกิจหลังจากโดนออกหมายจับปุ๊บเป็นพึ่งแตกรังเลยคนแรกครับตีบทผู้ป่วยโอ้โหพอโดนออกหมายจับหมายมาปุ๊บป่วยเลยคนที่สองครับตีบทนักท่องเที่ยว ดูดออกมาจับปุ๊บไปท่องเที่ยวที่ไหนครับอภิมหาเศรษฐีชอบไปที่ไหนกันครับดูใบใช่ครับดูใบไปทําสบายใจเฉกเสร็จแล้วค่อยกลับมามอบตัวครับคนที่สามครับนักกฎหมายตีบทพยานพยานพอออกมาจับปุ๊บโผล่เป็นพยานเฉยเลยบอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็น นิทานของผมเหมือนจะจบลงเพียงเท่านี้ครับผมไม่สงสัยนะครับคนที่จงใจจะโกงตั้งแต่แรกหรือว่าสถาบันการเงินต่างๆที่รับรองให้กับพวกเขาแต่มีอยู่คนกลุ่มหนึ่งครับที่ผมไม่รู้จะรู้สึกยังไงกับเขาดีครับจะเห็นใจก็ไม่ใช่จะสงสัยก็ไม่เชิงครับคือพนักงานทั้งหลายในบริษัทกระตาคอร์ปอรเรชั่น หลังจากบริษัทล้มลงพนักงานทุกคนบอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้ทําตามหน้าที่มันดีครับมันดีครับที่ในบริษัทจะมีพนักงานที่ทําตามหน้าที่แต่เป็นไปได้แค่ไหนในการที่คุณทํางานมาอย,า,ยาวนานคุณจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทเลยเดี๋ยวนี้ครับผู้ชมครับเวลาแก๊งคอร์เซนเตอร์หนีออกมาแล้วบอกว่าถูกบังคับให้ทำเนี่ย สังคมเริ่มเห็นใจน้อยลงครับเพราะอะไรรู้ไหมครับพอเรื่องนี้ถูกรู้กันอย่างกว้างขวางแล้วว่ามันผิดนิทานเรื่องนี้ครับผมไม่หวังอะไรมากครับผมอยากเปลี่ยนตอนจบครับผมอยากเปลี่ยนตอนจบให้คนในองค์กรออกมาเปิดโปงความโกงของกระบวนการนี้ก่อนจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างในสังคมผมอยากให้คนไทยเป็นแ c t i v e ซิต i z เซ เห็นอกเห็นใจอย่างถูกที่ถูกทางมีจริยธรรมมีความกล้าทำให้นิทานเรื่องนี้ไม่ต้องถูกเล่าอีกต่อไปขอบคุณครับ